โซเชียลจวก อัดคลิปไม่หลบรถฉุกเฉิน แถมด่าซ้ำเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก หลังเพจดังออกมาแฉที่ได้มีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่ง โพสต์คลิปว่ารถฉุกเฉิน พร้อมระบุข้อความว่าทำไมต้องหลบให้ด้วย จี้อยู่ได้ พร้อมขับแช่ไม่ยอมหลีกทาง โดยเพจเจ๊ม้อย วี พลัส ได้ระบุว่าสมควรหรือไม่กับพฤติกรรมเช่นนี้ ไม่เข้าใจว่านางเกิดมาในครอบครัวแบบไหน ขับรถกีดขวางเส้นทางรถพยาบาล แล้วยังพิมพ์ด่า ทำไมต้องหลบให้ คุณทำอย่างนี้มันเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกค่ะ เมื่อเห็นรถฉุกเฉินขณะปฏิบัติหน้าที่ใช้ไฟสัญญาณแสงวับวาบ หรือได้ยินเสียงสัญญาณไซเรน จะต้องให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อน หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท แต่คนในคลิปยังมีการโพสต์ด่าทออีกผู้ที่ขับรถกีดขวางรถพยาบาลก็อาจถูกตั้งข้อหาหนักตามมาอีกด้วยนะคะ หากเป็นเหตุโดยตรงที่ทำให้ผู้เจ็บในรถพยาบาลเสียชีวิต อาจเข้าข่ายทำความผิดโดยประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงเสียชีวิต หรือทำโดยเจตนาให้ผู้อื่นเสียชีวิต ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพฤติการของผู้ขับรถค่ะ แต่นี่ดูแล้วท้าทายเหลือเกิน ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ได้มีผู้คนเข้ามาต่อว่าคนที่โพสต์คลิปดังกล่าวเป็นจำนวนมากถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม